โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดพิธีปัจฉิมและมอบวุฒิบัตรให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ในระดับชั้นอนุบาล 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว นางสาวกัญจนัทหรีรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายพีระวงหมอ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด เป็นประธานในพิธีปัจฉิม และมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ในระดับชั้นอนุบาล 3 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วย ซึ่งพิธีปัจฉิมนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 ในระดับชั้นอนุบาล 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เริ่มด้วยการแสดงรำอวยพร และนางสาววัฒนาเบ้านี รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้กล่าวรายงาน และกล่าวต้อนรับประธาน ผู้มีเกียรติ และผู้ปกครองนักเรียนที่เข้าร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับวุฒิบัตรในครั้งนี้ ซึ่งในครั้งนี้มีนักเรียนที่ได้รับวุฒิบัตรในระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 70 คน และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 63 คน ซึ่งการจัดพิธีปัจฉิมขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่เรียนจบชั้นอนุบาล 3 และนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อ ประสานความรักความผูกพัน ความรู้สึกประทับใจในสถาบันระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนและโรงเรียน โดยทางโรงเรียนได้จัดให้น้องๆนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ตั้งแถวถือไม้เรียว และธงสีประจำโรงเรียนทำเป็นซุ้มแห่งความสำเร็จ ให้พี่ๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เดินลอดซุ้ม หลังจากที่ได้รับวุฒิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และปลายทางจะมีกลุ่มน้องๆนักเรียนและผู้ปกครอง คอยมอบสิ่งของที่ระลึก และแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งในชีวิต และส่งกำลังใจให้สามารถก้าวเดินต่อไปในอนาคตที่สดใสต่อไป
คำว่าเพื่อน มันอาจจะเป็นคำสั้นๆ แต่ความหมายมันมากมายเหลือเกิน นานสักเท่าไรสุขทุกข์เราร่วมเผชิญ บนทางเดินและไม่เคยทอดทิ้งกัน
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนน้ำตาจะไหลเธอจะคอยปลอบใจข้างๆในวันที่ท้อหมดแรงฝันจะมีเธอนั้น ที่คอยเข้าใจ
จะไม่มีวันลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกัน แม้วันนี้เธอกับฉันต้องจากกันไปก็ตามไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเพื่อนกัน จะจดจำเธอไว้ไม่ห่างแลกเฟรนชิพกับดอกไม้ช่อนั้นโบกมือลาพร้อมกันให้เธอโชคดี
คำว่าเพื่อนมันอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่ เพื่อนกันและเพื่อนตายจดจำไว้ในใจเสมอ จากนี้จะเมื่อไร หากวันใดได้เจอ ฉันและเธอ จะไม่ลืมกันและกัน
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนน้ำตาจะไหลเธอจะคอยปลอบใจข้างๆในวันที่ท้อหมดแรงฝันจะมีเธอนั้น ที่คอยเข้าใจ จะไม่มีวันลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกัน แม้ว่าวันนี้เธอกับฉันต้องจากกันไปก็ตามไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเพื่อนกัน จะจดจำเธอไว้ไม่ห่างแลกเฟรนชิพกับดอกไม้ช่อนั้นโบกมือลาพร้อมกันให้เธอโชคดี
จะไม่มีวันลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกัน แม้วันนี้เธอกับฉันต้องจากกันไปก็ตามไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเพื่อนกัน จะจดจำเธอไว้ไม่ห่างแลก friendship กับดอกไม้ช่อนั้นโบกมือลาพร้อมกัน
จะไม่มีวันลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกัน แม้ว่าวันนี้เธอกับฉันต้องจากกันไปก็ตามไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเพื่อนกัน จะจดจำเธอไว้ไม่ห่าง แลก friendship กับดอกไม้ช่อนั้นโบกมือลาพร้อมกันให้เธอโชคดี ให้เธอโชคดี ให้เธอโชคดี